กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับช่างปาดไฟฟ้าเมืองเลยเราไม่ได้เจอกันมานานนะครับในคลิปนี้ก็มาพร้อมกับพัดลมของทาง Tigron นะครับตัวนี้เป็นพัดลมสิบหกโวลต์ที่ผมบอกได้เลยว่าครบที่สุดนะครับถึงจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าครบที่สุดเท่าที่ผมหามาได้แล้วนะครับณตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ครับใช้ทั้งไฟ เอ ซี หรือ ดี ซี จากแบตเตอรี่ก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับสิบหกนิ้วยังไม่พอสามารถส่ายได้นะครับซ้ายขวาซ้ายขวาได้ปรับแรงลมได้ถึงสามระดับนะครับนี่เลยนะครับน้ำหนักจริงๆเขาอยู่ที่สี่กิโลกรัมนะครับตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับเวลาก็จะมีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็สี่ชั่วโมงนะครับ เสียงเบ้านะครับแล้วก็หมุนได้เก้าสิบองศานะครับนี่รหัสของเขาคือ ที จี ขีดสิบหก แอล เอฟ ขีดศูนย์ ที ขีด บี เค นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูตัวจริงกันนะครับในกล่องเขาไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่อะแดปเตอร์ที่แถมมาแล้วก็ตัวพัดลมกับแบตเตอรี่นะครับถ้า สั่งเซตแบตเตอรี่คู่ก็ได้คู่นะแต่ผมสั่งแบตเดี่ยวไปนะครับ เป็นไงครับตัวพัดลมของเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะครับเอ่อเขาจะมีสอง gen นะครับก็คือ gen แรกจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแบบที่กับผมกับ gen สองก็จะเป็นตัวสีส้มนะครับมันไม่ได้ต่างกันตรงไหนเลยนะครับผมจะบอกไว้ ก็คือปกตินะครับนี่ gen หนึ่งหูหิ้วจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราหิ้วขึ้นน่ะมันจะชอบ งอหัวแบบนี้นะครับเขาก็เลย gen สองพัฒนานะครับจากจุดหิ้วตรงนี้ให้มาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเวลาดึงขึ้นก็จะไม่ได้มีผลกับตัวพัดลมนะครับผมอืมก็จะประมาณนี้นะครับ ตะแกรงตรงนี้นะครับเป็นตะแกรงเหล็กแบบพัดลมบ้านเราใช้กันเลยนะครับขอบเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับไม่รู้ว่ามันเรียกว่าพลาสติกอะไรนะครับสามารถเงยได้นะครับแบบนี้นะครับก้มเงยได้อย่างนี้เลยนะครับก็คงไม่มีใครเปิดอย่างนี้เนาะหรือว่าแบบนี้ก็มีนะครับเปิดใส่อันให้มันตรงเวลาเราขึ้นที่สูงนะครับ อ่าแล้วก็ปุ่มนะครับก็จะมีอยู่สามปุ่มด้วยกันนะครับสี่ปุ่มพร้อมกับอ่าตัว ทรายนะครับ นี่ปุ่มแรกนะครับก็จะเป็นปุ่มตั้งเวลาปิดเปิดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับปุ่มที่สองปุ่มเปิดอย่างนี้นะครับ อ่านะครับเราเปิดก่อนนะครับเปิดแล้วปุ่มที่สามเป็นปุ่มเลือกความเร็วนะครับก็จะมี นี่หนึ่งขีดสองขีดเนี่ยอันนี้สอง อันนี้เบอร์สามครับถ้าจะส่ายก็กดปุ่มที่อยู่บน ของปุ่ม power ครับนี่ อันนี้คือส่ายแล้วนะ อู้ หนาวเลยนะครับเออประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดแรงลมให้ดูนะครับว่าแต่ละเบอร์เนี่ยความเร็วลมอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดก่อนนะครับปึ๊บ นี่นะครับตอนนี้ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับผมจะวัดให้ดูนะครับ <coughs> ระยะเดิมนะผมจะไม่ขยับจะไม่ได้เห็น อ่าผมให้กล้องเห็นไม่ได้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่เห็น action ฝั่งนี้เนาะ ดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นะครับเบอร์หนึ่งอยู่ที่ สามจุดหก นะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สองอยู่ที่ สี่จุดสาม แล้วนะครับ สี่จุดสี่ นะครับ อ่าเบอร์สามไปเลยครับ เบอร์สามอยู่ สี่จุดแปด นะครับ อู้ สี่จุดเก้า ห้า แล้วนะครับ อู้ ถือว่ามีความแรงค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับถ้าให้ผมเทียบเนี่ยเท่ากับพัดลมอ่าที่เราใช้กันแบบใช้ไฟบ้านเลยนะครับก็จะประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันสลับข้างมันจะได้ไหม โอ้ ระดับนี้ได้ห้าถ้าบางบางเหลี่ยมบางลายนี้ได้ถึง ห้าจุดสาม เลยนะครับนี่ โอ้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับ ไม่เร็วนะครับในส่วนของขานะครับเรามาดูต่อขาตรงนี้นะครับเป็นแป๊บกลมนะเป็นแป๊บกลมน่าจะไม่ใช่ท่อนเดียวหรอกนะครับเพราะว่ามันก็จะดัดดีไซน์นะครับให้เข้ากับรูปประมาณนี้นะครับเห็นไหม อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ของเขาจริงๆนะครับมอเตอร์ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับยังเป็นมอเตอร์แปลงถ่านอยู่นะครับต้อง ขออภัย <laughs> ในที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าค่ายอื่นก็ยังเป็นแปลงถ่านอยู่นะครับมีน้อยค่ายมากนะครับที่ทำพัดลมไร้สายมาเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ในส่วนของตัวใบของเขานะครับสิบหกนิ้วก็จะเป็นใบพลาสติกนะครับพลาสติกสีขาวเนาะ อ่าที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมเอาอะแดปเตอร์ให้ดูนะครับ อ่ะนี่ครับอีกหนึ่ง สิ่งที่เขาแถมมาให้นะครับนั่นก็คืออะแดปเตอร์นะครับนี่ เป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตได้ด้วยแล้วก็สามารถเอามาเสียบใส่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพอร์ต เสียบนะครับสำหรับใช้ไฟเราเปิดอยู่ที่บ้านที่สำนักงานนะครับเราก็เสียบใช้แบบนี้นะครับไม่ต้องใส่แบตเตอรี่นะครับอ่าในส่วนแบตเตอรี่นะครับเซตนี้ที่ผมกดมาคือสิบเซลล์สี่แอมป์นะครับมันก็จะมี แบตคู่หรือว่าแบตสิบห้าเซลล์ก็มีนะครับแบต Tigron ก็เป็นขั้ว เอ็ม ที นะครับ เอ็ม ที หรือพวก Makita ใส่ได้กับทันสุ อะไรอะ ทันสุมากิต้า แคนเลดี้ อ่าอ่าผมจำไม่ได้นะ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้นะครับนี่ อ่าโลเวลด้วยนะนี่ก็มีที่เช็คสถานะแบตอย่างดีนะแบตเตอรี่ลูกเนี้ย ใช้ได้ที่เบอร์หนึ่งเนี่ยวันนั้นผมเปิดไว้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับก็ใช้ได้นะครับก็จนจนหมดนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรืออยากดูอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับหรือว่ากดไปที่ลิงก์คำสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่าสอบถามผมก่อนก็ได้นะอาจจะเอาเจนใหม่เจนเก่าก็ได้นะครับแต่ที่บอกไว้ครับก็คือไม่ต่างกันมากนะครับแรงลมเท่ากันนะครับก็ขอบคุณและสวัสดีครับ